ตัวอย่างถัดไปเนี่ยนะครับเราก็ จะเขียนโปรแกรมนะที่เกี่ยวกับ บาร์โค้ดนะครับหรือที่เรียกว่ารหัสแท่ง แบบนี้นะครับซึ่งก็มักจะเห็นปะกันตาม ข้างๆผลิตภัณฑ์ต่างๆนะครับ รหัสตรงนี้เนี่ยนะจะมีทั้งหมด13หลักครับ นะและลักษณะการเข้ารหัสตรงนี้นะ ก็ จะมี รหัส มีเลขไอตัวขวาสุดตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าเลขตรวจสอบ นะหรือเรียกว่า check digit นะครับ ไอ้เจ้า เลขตรวจสอบตรงนี้เนี่ยนะครับจะคำนวณได้ ตามนะครับมาตรฐานที่เรียกว่า EAN-13 นะครับคือเขาจะ ใช้เลข12หลักข้างหน้า นะมาคำนวณหาเลข หลักที่13นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพราะว่าถ้าสมมุติว่า ผู้ รับเงินนะครับพนักงานรับเงินตรงแคชเชียร์เนี่ยนะครับเขาใช้ตัวสแกนนะครับ สแกนรหัสแท่งนี้อ่านเข้าไปแล้วนะ หลังจากอ่านตัวเลขเข้าไปแล้วเนี่ยนะครับ13หลักนะตัวโปรแกรมภายในเครื่องเนี่ยนะครับก็จะคำนวณ นะฮะตรวจสอบว่าไอ้12หลักแรกเนี่ยนะครับคำนวณแล้วเนี่ยมันตรงกับหลักที่13ไหม นะครับถ้าตรงก็แสดงว่าการอ่านของเครื่องเนี่ยนะครับถูกต้อง นะถ้าไม่ตรงเนี่ยก็อาจจะไม่มีเสียงสัญญาณ ส่งออกมานะครับนะพนักงานเขาจะรู้สึกว่ามันแปลกก็คงจะอ่านผิดมั้งก็สแกนใหม่นะเมื่อไหร่มีการทดสอบเลข12หลักข้างหน้าผ่าน กระบวนการทางคณิตศาสตร์เล็กน้อยนะครับแล้วมันตรงกับเลข13ปั๊บเนี่ยเขาจะมีเสียงปิ๊ดนะครับให้พนักงานก็ทราบว่าเนี่ยเขาอ่านเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับรหัสเหล่านี้ก็จะไปค้นในฐานข้อมูลแสดงราคาสินค้าอะไรขึ้นมา ลักษณะการคำนวณเนี่ยนะครับจะเขียนอย่างนี้ครับคือเราจะเอา12หลักนี้มาเขียนนะครับ12หลักนี้เนี่ยนะจะมีหลักคู่นะพวกนี้นะครับพวกหลัก สีเข้มๆเนี่ยนะครับนะสีดำเนี่ยเป็นหลักคู่นะครับสีฟ้านี่เป็นหลัก ตำแหน่งคี่ นะ สูตรเนี่ยนะครับก็คือเอา หลักที่เป็นตำแหน่งคี่นะครับมาคูณด้วย3ครับเนี่ยคูณด้วย3เห็นไหม3 1 3 9นะครับ3 6 18นะครับ3 8 24นะครับ3 8 24นะครับส่วนหลักที่เป็นตำแหน่งคู่เนี่ยก็ปล่อยไว้เหมือนเดิม นะแล้วก็เอามารวมกันครับหาผลรวมนะก็ได้137พอได้137ปั๊บเนี่ยนะครับเอามา mod 10นะก็ว่าไปแล้วคือเอาหลัก หน่วยมาใช้นะครับคือเลข7หลังจากนั้นเอา10ไปลบออกจากผลที่ได้ตรงนี้ครับหลักหน่วยที่ได้เนี่ยนะครับ10ลบ7ได้3 นะครับ นำผลลัพธ์มา mod ด้วย10อีกทีหนึ่ง นะก็จะได้เลข3ถ้าตรงกันก็สบาย นะครับกระบวนการมีแค่นี้นะครับ เอาเลขโดดนะครับหลักคู่ มารวมกันนะครับแล้วบวกด้วย3เท่าของเลขโดดหลักคี่นะครับมารวมกัน นะครับโดยเราก็กำหนดให้นี่คือหลักที่ ว่าไปแล้วนี่คือหลักที่0นะที่1ที่2ที่3ที่4ที่5ที่6ที่7ที่8 9 10 11นะครับอันนี้ก็เป็นตัวเลขตัวที่13นะครับแต่ว่าเราก็เรียกว่าหลักที่12นะครับเพราะนี้เราเริ่มที่หลักที่0เราก็จะมาเขียน โปรแกรมคำนวณ เช็ค digit ของรหัสแท่งนะครับตามมาตรฐาน EAN-13 ครับ เขาเรียกรหัสแบบนี้ว่ามาตรฐาน EAN-13 นะครับ แต่นี้เนื่องจากตัวเจ้าตัวรหัสเนี่ยมันมีตั้ง13หลัก นะแต่สิ่งที่เราจะรับเข้ามาประมาณเราจะรับ12หลักนะครับแล้วก็จะคำนวณหลักที่13ให้นะครับซึ่งเป็นเลขเป็น check digit นะครับซึ่งคำนวณได้จาก12หลักข้างหน้า นะอันนี้เพื่อเป็นการตรวจสอบนะครับว่าการป้อนรหัสนะครับหรือว่าจากตัว เครื่องสแกนเนี่ยนะครับอ่าน12หลักเข้ามาเนี่ยถูกต้องหรือเปล่า นะ แต่นี่มันเป็นเลขตัวเลขถึงแม้จะเป็นตัวเลข12หลักนะครับแต่ว่าเลข12หลักเนี่ย มันก็จะมีค่า มากกว่า มากเกินกว่า จำนวนเต็มแบบ int จะรับได้นะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะรับเข้ามาเนี่ยนะก็จะเป็นแบบ string ครับเราก็จะให้ผู้ใช้ป้อน เลข12หลักนะครับ นะครับป้อนเข้ามานะแต่นี่12หลักก็ให้เป็นตัว D ก็แล้วกันนะครับ ป้อนเข้ามาเราจะอ่านมาทั้งบรรทัดเลยครับนะ next line นะก็จะได้ทั้งบรรทัดมาเลยนะเป็น string อันนี้เพื่อเผื่อผู้ใช้จะมีการป้อน ช่องว่างนะครับแล้วก็ trim มันซะ นะในที่นี้เนี่ย ผลที่คืนมาจาก trim เนี่ยครับจะเป็น string ใหม่นะครับแต่เราก็เก็บกลับไว้ที่ string เดิมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็เป็นการเปลี่ยนค่าของ string d จากตัวที่รับเข้ามานะครับเราจะตัดช่องว่างทางซ้ายกับทางขวาออก ตอนนี้จากเจ้าสูตรเนี่ยนะสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยก็คือหาผลรวมนะครับของเลข หลักที่หลักคู่ นะครับเอาผลรวมของเลขหลักคู่นะ มาบวกกับ3เท่า ของผลรวมของเลขหลักคี่ นะครับเพราะฉะนั้นช่วงแรกเนี่ยจะขอหยิบหลักคู่มาก่อนนะครับเราต้องการหาผลรวมใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มีตัวแปร sum ก็แล้วกันนะตัวแปร s เป็น0นะครับ แล้วเราก็เริ่มหยิบหลักคู่มาเลยนะครับหลักคู่การหยิบหลักคู่มาเนี่ยก็ใช้ substring นะครับ substring ตัวที่0นะถึง1นะครับตัวที่0ถึง1ตอนนี้หยิบออกมาเนี่ยเป็น string นะครับเราจะบวกเข้าไปแบบ ในมุมมองตัวเลขนะครับให้เปลี่ยนเป็นตัวเลขเราก็ต้องเปลี่ยนตัวเลขก่อนนะครับโดยใช้ การเปลี่ยนตัวเลข string เป็นตัวเลขด้วย method บริการ parse int นะครับ ของ class integer นะครับเพราะฉะนั้นเราต้องการเปลี่ยน string ที่เป็น string ของเลข ให้มันเป็นจำนวนเต็มเพื่อที่จะนำไปคำนวณได้นะครับก็ต้องอาศัยบริการนี้ หลังจากนั้นเราก็ อันนี้เราเล่นหลักที่0แล้วใช่ไหมครับต่อไปก็หลัก2นะครับหลัก4หลัก6หลัก8หลัก10นะครับแล้วก็หลัก12นะก็มีหลัก2 4 6 8 10นะครับทีนี้หลัก12มันเราเริ่มที่หลักที่0ใช่ไหมครับเลข12คือหลัก11นะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่ใช่นะครับก็ไม่มีนะครับเรามีอยู่เท่านี้หลักนะครับอันนี้เราต้องเขียนให้ถูกด้วยนะครับเพราะเราต้องการหยิบมาแค่ตำแหน่งเดียวนะครับของ substring ตั้งแต่2หยิบมาตัวเดียวนะครับคือ2ถึงก่อน3นะครับ4ถึงก่อน5 6ถึงก่อน7 8ถึงก่อน9นะครับแล้วก็10ถึงก่อน11นะครับอันนี้เราก็จะได้ ผลรวมนะของ เลขหลักคู่ วันนี้เราก็มารวมกับผลรวมของเลขหลักคี่นะครับแต่ก่อนอื่นเราก็หลักคี่นะครับก็ให้ตั้งเป็น S1 ก็แล้วกันนะ แล้วก็ทำในทำนองเดียวกันนะครับ อันนี้ก็เป็นหลักคี่ หลักคี่นี่ก็ตั้งแต่หลักที่1หลัก index 1นะครับถึงก่อน2ก็คือ1นั่นเอง1หลักนะครับก็เป็น1นะ1แล้วก็3 5 7 9 11นะครับ1 3 5 7 9นะครับแล้วก็11นะ3ก็ถึงก่อน4นะครับ5ถึงก่อน6 7ถึงก่อน8 9ถึงก่อน10แล้วก็11ถึงก่อน12นะครับเพราะฉะนั้นผลรวมที่เราได้เราก็จะบวกทับเข้าไปนะครับใน s นะอันนี้เป็น s1 นะ s1 s1 นะครับเราจะบวกทับเข้าไปใน s นะครับคือเอา3เท่าของ s ที่เป็นเลขคี่เข้ามารวมเข้าไปละเรียบร้อย นะครับพอได้ตรงนี้ปั๊บ check digit ก็คือตามสูตรนะตามสูตร check digit ก็คือเอา เจ้า ผลลัพธ์ที่ได้นะครับ s เนี่ยนะมา mod ด้วย 10 ก่อนนะครับคือเอาแต่เลขหลักหน่วย นะครับหลังจากนั้นก็เอา 10 ไปลบ นะครับแล้ว mod 10 อีกครั้งหนึ่ง mod ด้วย 10 อีกครั้งหนึ่งนะครับก็จะได้ check digit ที่ต้องการ นะตั้งชื่อว่า c นะครับแล้วเราก็ลอง แสดงออกมาดู นะครับ ก็ง่ายๆเพียงเท่านี้ แต่แน่นอนนะครับเราก็ต้องตรวจสอบก่อนนะว่าที่เราเขียนมาเนี่ยมันถูกต้องไหมเนี่ยนะครับ เห็นนะครับก่อนอื่น ลองสั่งทำงานเล่นๆดูก่อนนะครับ ยังมีการเขียนคำสั่งผิดก็ผมมีบรรทัดเดียว ลองสั่งทำงานครับ โอเคผมก็ไปหยิบ สินค้ามาชิ้นหนึ่งนะ เป็น นาฬิกาตั้งโต๊ะนะครับเขามีรหัสดังนี้นะครับ9 0 0 3 1 4 2 1 0 8 2 6ความจริงตัวสุดท้ายของเขาคือ0นะซึ่ง0เนี่ยคือ check digit นั่นเองนะครับแต่เราขอป้อน12ตัว นะครับนับดูอีกทีนะครับว่าครบไหมนะครับ1 3 4นะ6 7 8 9 10 11 2ถูกต้องนะครับเรา enter นะครับว่า check digit คือ0ไหมเป็น0นะครับก็แสดงว่าโปรแกรมเราก็ใช้ได้พอสมควร ถ้าเรามาสังเกตโปรแกรมที่เขียนเนี่ยนะครับก็จะพบว่ามีคำสั่งซ้ำๆกันเยอะเหลือเกินนะครับนะคำสั่งชุดนี้ นะนี่ก็ซ้ำ นะครับอันนี้ก็ซ้ำนะครับสั่งซ้ำกันนะจะต่างกันก็ตรงตำแหน่งของ ตัวเลขนะครับใน string ที่เราสนใจจะหยิบมานะครับนะเป็น0เป็น2เป็น3เป็น2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น10นี่ครับเห็นอย่างนี้เนี่ยมันเหมาะมากเลยนะถ้าเราจะใช้ for loop นะครับสมมติผมเขียนว่า for นะ j นะครับตั้งแต่0นะจนกระทั่งถึงตราบเท่าที่มันยังน้อยกว่านะ11นะครับแล้วก็ให้ j เนี่ยเพิ่มทีละ2เห็นไหมครับเนื่องจากมันเป็น0ใช่ไหมต่อไปก็เป็น2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น10นะครับตราบเท่าที่ยังน้อยกว่า11นะก็คือ0ถึง10นั่นเองอ่ะนะครับเราก็จะทำคำสั่งนี้นะก็ copy ขึ้นไป นะครับแล้วก็ดีใช่ไหมครับว่าตั้งแต่ตัวที่ j นะถึงตัวที่ j บวก1คือกระเถิบไปตัวหนึ่งนะหยิบแค่ตัวเดียวนะหยิบแค่ตัวเดียวนะครับแล้วก็รวมเข้าไปเรื่อยๆครับก็เสร็จละ1รอบนะไม่ต้องมานั่งเขียนซ้ำๆกัน นะครับ หรือในกรณีนี้ นะหรือในกรณีนี้นะครับก็ใช้ทำนองเดียวกัน นะก็ for loop อีกละ for int นะครับ j ตั้งแต่0นะ j น้อยกว่างวดนี้ก็เอา12นะแต่เริ่มที่1นะเพราะเราจะเอาตำแหน่งคี่ใช่ไหมครับ นะก็ j มากกว่าบวก j บวกเท่ากับ2นะคือเพิ่มอีก2ทีละ2นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่งใกล้เคียงกัน แบบนี้ นะแล้วให้บวกตั้งแต่ตัวที่ j ให้หยิบนะครับตั้งแต่ตัวที่ j ถึงก่อน j บวก1ก็คือตัวที่ j นั่นเองตัวเดียว เห็นไหมครับโดย j เริ่มที่1นะไปจนถึงก่อน12ก็คือ11นั่นเอง นะครับความจริงเราจะเขียนให้ชัดๆไปเลยก็สิ้นเรื่องนะครับนะ1 11หรือกับรูปกรณีนี้ นะครับก็เขียน10นะนี่ก็เป็นการหยิบตำแหน่งคู่ ตำแหน่งคี่ นะครับเราก็ลบตรงนี้ทิ้งไป นะแล้วก็เข้ามาคูณ3ข้างนอก คูณ3เสร็จแล้วก็บวกทับเข้าไปใน s นะครับผ่านสูตรคำนวณแล้วก็แสดง check digit นะครับ ขอลองป้อน ดู ทดสอบดูนะครับ ลองใช้เครื่องคิดเลขตั้งโต๊ะที่ผมเพิ่งใช้ในกรณีเมื่อกี้มาอีกครั้งนะครับ 9 0 0 3 1 4 2 1 0 8 2 6 นะครับ check digit เป็น0นะเป็น0ไหมเป็น0นะครับ เดี๋ยวผมลองใช้ เพลงในแผ่น CD นะครับ ชุดบัวขาวนะของ บางกอกซิมโฟนีออเคสตรานะครับข้างหลังนะครับแผ่น CD ก็ มี รหัสแท่งเหมือนกันเนี่ยนะครับบาร์โค้ดนะครับ885 885นะ5โทษทีครับ885 3 1 0 2 0 0 1 1 1นะครับ check digit ของเขาเนี่ยก็จะตามด้วยตัว4นะฮะแต่ของเราเราใส่แค่12ตัวนะครับลองดูนะครับสีเปล่า4นะครับก็โปรแกรมนี้ก็ใช้ได้นะครับคำนวณ รหัส เลขเขาเรียกว่า check digit ก็คือเลขโดดตรวจสอบนะครับของรหัสแท่ง นะครับที่เป็นไปตามมาตรฐาน EAN-13 นะครับ ถ้าเรามองต่ออีกครั้งหนึ่งนะเราสามารถปรับปรุงได้อีกนะครับ for loop 2 loop เนี่ยมีข้างใน for loop 2 loop เนี่ยนะครับมันก็ ทำงานเหมือนกันนะครับนะเพียงแต่ว่าตัวหนึ่งเนี่ยเราจะบวกเข้าไปเลยจากตัวเลขที่เราหยิบมาอีกตัวหนึ่งเนี่ยความจริงเราจะบวกไปอีก3เท่า นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ น่าจะคำนวณได้ไม่ยากนะครับนะโดยให้เพิ่มทีละหลักนะงวดนี้เพิ่มทีละหลักนะครับก็คือ บวกทีละ1นะครับบวกทีละ1นะตอนนี้เรามีอยู่แล้วเราก็หยิบ ตัว ตัวเลขตัวนั้นออกมานะครับ สมมุติ digit นะครับหยิบตัว x ออกมา หยิบเป็น x นะครับออกมาละ นะแล้วก็ตรวจสอบเล็กน้อยครับว่าเป็นหลักคู่หรือหลักคี่เท่านั้นเองนะครับโดยดูที่ตัว j เพราะ j คือตำแหน่งที่เราหยิบมาถ้าเป็น0เป็น2เป็น4เป็น6เป็น8เป็น10เนี่ยนะครับก็คือหลักคี่หลักคู่ การตรวจสอบว่าเป็นเลขคู่หรือเลขคี่เนี่ยนะครับก็ใช้แนวคิดง่ายๆคือลองไปหารด้วย2แล้วเอาเศษมาดูซิ นะครับถ้าเป็นเลขคู่หาร2เศษต้องเหลือ0ใช่ไหมครับถ้าเป็นกรณีเช่นนี้เราก็รู้ครับว่าควรจะบวกตัว x ซ้ำเข้าไปเลย นะครับแต่ถ้าไม่ใช่เลขคู่ก็ต้องเป็นเลขคี่นะคือเศษต้องการหารด้วย2นะครับถ้าไม่เท่ากับ2ถ้าไม่เท่ากับ0มันก็ต้องเท่ากับ1ซึ่งก็คือเลขคี่ถ้าเป็นเลขคี่เราบวกทับเข้าไปอีก3เท่าของ x นะครับเพียงเท่านี้ก็ใช้เพียงวงวนเดียวข้างในมีเงื่อนไขต้องตรวจสอบเล็กน้อย นะฮะแล้วก็เราจะบวก ค่านั้นหรือบวก3เท่าของค่านั้น นะครับอันนี้ ตำแหน่งคู่ก็บวกตัวนั้นเลยตำแหน่งคี่ก็บวก3เท่าเลยและเป็นกฎมาตรฐานของตัว EAN-13 อยู่แล้วเขากำหนดไว้แบบนั้นจากสูตรนะครับเพียงเท่านี้เราก็เหลือแค่ลูปเดียวนะครับแต่ในลูปก็จะมีการตัดสินใจนิดๆหน่อยๆลองทดสอบดูครับ ผมก็ใช้แผ่นซีดีเมื่อกี้นี้นะครับเอาใหม่ครั้งหนึ่ง8 8 5 3 1 0 2 0 0 1 1 1นะครับในที่นี้เช็ค digit คือ4นะ กด enter นะครับ โอ้เป็น7มีอะไรผิดเอ่ย นะครับเราก็ไปดูนะครับโอ้ ป้อนถูกไหมนะครับ8853นะครับ102 00 111ถูกต้อง แต่ถ้ากลับมาดูที่ตัวโค้ดนะ ลองดูสักครู่นะครับดูว่าผิดที่ไหนเอ่ย เห็นหรือยังครับ พอเห็นหรือยังครับ ก็ดูนะครับ มันก็ผิดตรงแถวๆนี้แหละครับ เพราะตรงนี้เนี่ย เนื่องจากเมื่อกี้เรายุบรวมสองลูปใช่ไหมครับ2วงวนวงวนที่1เนี่ย เราเริ่มตั้งแต่เลขคู่ใช่ไหมครับ0ไปจบที่10เห็นไหมครับแต่เลขคี่เรา1ไปจบที่11นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เราต้องจบที่11ด้วย นะครับจะได้เริ่มทั้ง12จะได้ประมวลผลทั้ง12หลักนะเมื่อกี้เราประมวลผลแค่10หลักเท่านั้นเองนะครับตัวสุดท้ายตัวนี้ไม่ได้ถูกหยิบไปใช้ นะครับอ่ะก็ลองใหม่ครับ แผ่นเดิมนะครับ8 8 5 3 1 0 2 0 0 1 1 1นะครับเช็ค digit เป็น4นะครับผมเปลี่ยนแผ่นนะครับอีกแผ่นนึงนะครับแผ่นนี้ก็จาก บริษัทเดียวกันครับมันอยู่ในกล่องเดียวกันนะฮะแต่เป็นคนละแผ่น ถ้าเป็นบริษัทเดียวกันกล่องเดียวกันเนี่ยนะครับเลขหน้าๆจะเหมือนกันครับ 8853102นะแต่งวดนี้เป็น0011เมื่อกี้นี้เป็น111ใช่ไหมครับอันนี้เป็นแผ่นที่3นะครับ113 enter เข้าไปนะครับจะได้ของเขาจริงๆเขาจะเขียน8อยู่นะครับ check digit จะเป็น8ถูกต้อง นะครับ ก็อย่าลืมครับ การประมวลผล string นะก็ต้องเลือกใช้บริการของ string ให้ถูกต้องนะครับแล้วก็หัดใช้บริการของ string ก็จะทำให้เราเขียน การประมวลผลได้ ง่ายขึ้นนะครับอย่างในกรณีเราเริ่มต้นที่นี่ เราอ่านนะครับจาก scanner อ่าน string ทั้งบรรทัดนะครับใช้ next line นะครับ เราใช้การ trim นะครับในการตัดช่องว่างซ้ายช่องว่างขวาทิ้งสมมุติว่าผู้ใช้มีการกรอกนะครับอย่างเช่นกรณีอย่างเงี้ยอย่างเช่นผมขอก๊อปตรงนี้ไปก่อนนะครับ แล้วลองรันใหม่นะ นะครับเกิดผู้ใช้เผลอไปกด blank นะครับเยอะๆนะครับแล้วกด blank เยอะๆอีกนะครับถ้า enter ก็ยังคงทำงานได้ นะครับเพราะว่าเราใช้บริการ trim นะในการที่จะตัด blank ทางซ้ายกับ blank ทางขวาที่มีโอกาสเกิดขึ้นนะครับสัก blank 2 blank เนี่ยมีโอกาสที่ผู้ใช้อาจจะคีย์เกินไปนะเราก็ช่วยเขาหน่อยนึง นะครับเราใช้เรื่องของ substring นะครับในการหยิบ นะตัวอักขระใดๆใน string ที่เราต้องการณตำแหน่งใดๆก็ได้ความจริงเราหยิบได้เป็นช่วงนะครับ substring คือตั้งแต่ตัวที่ i จนถึงตัวที่ก่อน j อะไรเงี้ยนะครับคือเรากำหนดได้2ค่าอยู่ในช่วงนะครับอย่างกรณีเนื่องจากเราต้องการตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตัวที่เรากำหนดก็จะห่างกันแค่1ตัวนะก็คือตั้งแต่ตัวที่ j จนถึงตัวที่ ก่อน j บวก1นะครับซึ่งก็คือตัวที่ j นั่นเองตัวเดียวนะครับเรารู้จักวิธีการแปลงนะจำนวนที่ปรากฏเป็นรูปแบบของ string นะตัวเลขนะครับที่เป็นรูปแบบของ string มาเป็นจำนวนเต็มที่เราไปใช้ประมวลผลได้นะโดยใช้บริการของ integer parse int นะครับต้องเข้าใจอย่างนึงครับว่า string เนี่ย ถ้านำไปประมวลผลเนี่ยนะครับมันจะบวกลบคูณหารไม่ได้นะครับบวกก็คือการต่อ string นะครับแต่จะบวกลบคูณหารเชิงคณิตศาสตร์เนี่ยอันนี้มันทำไม่ได้โดยตรงๆนะครับเราต้องแปลงมันเป็นจำนวนซะก่อนในระบบจึงจะประมวลได้นะครับในกรณีต้องการแปลงเป็น double นะครับก็ใช้อีกบริการหนึ่งนะครับก็เป็นบริการทำนองนี้นะก็จะเป็น double จุด parse double ซึ่งเราอาจจะเจอในตัวอย่างของ ต่อไปนะครับ เพราะฉะนั้นบริการ string ที่เราใช้ในตัวอย่างนี้ก็จะมี trim กับ substring นะครับแล้วก็มีการเสริมในการอ่าน ข้อมูลที่เป็น string จากแป้นพิมพ์นะครับ next line ของ scanner แล้วก็บริการเปลี่ยน string มาเป็นจำนวน integer parse int นะครับ แล้ว หลีกเลี่ยงไม่ได้แล้วครับที่การประมวลผลก็ต้องกลับไปสู่แนวคิดของการนำคำสั่งที่เกี่ยวกับวงวนนะครับเกี่ยวกับการตัดสินใจ เกี่ยวกับการประมวลผลนะครับคูณบวกนะเกี่ยวกับ เนี่ยฮะ การตั้งเงื่อนไขนะครับให้ตรงตามข้อกำหนดในกรณีก็ใช้ เลขคู่ก็ตรวจสอบแบบนี้นะครับเรายืมแนวคิดของ for loop มาใช้เพราะมันทำให้เขียน loop ได้กระชับมากขึ้น การเขียนโปรแกรมก็อาศัยความรู้ที่เรามีเกี่ยวกับคำสั่งต่างๆนะครับมาประกอบกันนะครับให้ได้ตรงตามข้อกำหนดถ้าเราเลือกคำสั่งที่ เหมาะสมนะครับก็จะได้โปรแกรมที่สั้นและ กระทัดรัด